สวัสดีทุกคน เราอยากให้ทุกคนน่ะช่วยกันตัดสินเหตุการณ์นี้หน่อยเราว่าเราไม่ไหวแล้ว เรื่องเป็นงี้ แม่เราอะเอารูปเราอะไปใช้คุยกับผู้ชายหลายคน เหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องออกมาโพสต์เรื่องเนี้ย เพราะว่าเราทนกับเรื่องนี้ไม่ไหวแล้วเรากับแฟนเราอะกำลังจะโดนขู่ฆ่า จากผู้ชายที่แม่คุย เรื่องมันมีอยู่ว่าแม่เราอะ ใช้รูปเราอะ ในทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok IG Line อะไรก็แล้วแต่ เขาใช้รูปเราอะลงโพสต์ทำแบบเนี้ยมานานหลายปีแล้ว แล้วก็มีผู้ชายเข้ามาติดพันอะหลายคน และผู้ชายเขาก็มีความหวังว่าเขาจะได้คบกับเราโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าคนที่เขาคุยอยู่อะคือแม่เรา เหตุการณ์มันอาจจะคุ้นๆนะแบบเหมือนโหนกระแสเรื่องก่อน แต่ใช่มันเกิดขึ้นกับเราเหมือนกันจริงๆแต่มันหนักตรงที่ว่าในวันที่จับได้อะ แม่เราไม่ยอมรับผิดและสร้างเหตุการณ์สร้างสตอรี่ให้เราอะเป็นคนผิดในเรื่องเนี้ย เราเป็นคนไปบอกผู้ชายคนนั้น คนปัจจุบันน่ะนะ ว่าที่เขาคุยอยู่นั่นน่ะไม่ใช่เรา แม่เราอะคุยกับผู้ชายคนเนี้ย มา3 ปี โดยที่เขาอะคิดว่าเป็นเรา คนเนี้ยแวะเวียนเข้ามาในบ้านเราตลอดเลยเอาของฝากมาให้ฝากแม่บ้างฝากน้องบ้างฝากยายเราบ้างแต่เราไม่เคยได้รับอะไรพวกนี้นะเพราะเราไม่ได้อยู่บ้าน ทีนี้ผู้ชายมันเริ่มลงลึกความสัมพันธ์เริ่มจริงจัง เริ่มแบบ เริ่มหวัง ก็3 ปีอะเนาะ เราเลยพยายามที่จะหาช่องทางที่จะติดต่อผู้ชายคนเนี้ยเพื่ออธิบายความจริงให้เขาฟัง แต่เขากลับไม่เชื่อเราเขาไปเชื่อแม่เรา หลังจากที่เราพยายามอธิบาย ความจริงทุกอย่างให้ผู้ชายคนนี้ฟัง แม่เราอะ ต่อว่าเรา ว่าทำไมเราไม่อยู่เงียบๆทำไมต้องไปบอกความจริงเขา เรากลายเป็นคนผิด เราพยายามที่จะพูดความจริงทุกอย่างนะแต่ผู้ชายอะกลับโมโห และเลือกที่จะเชื่อแม่เราเฉยเลย เชื่อแม่เราที่กำลังดันทุลังที่จะโกหกอะ จนมันทำให้เราอะ ดูแย่ และเกิดความไม่ปลอดภัยกับชีวิตเราและแฟนเรา ผู้ชายขู่ว่า จะบุกมาทำร้ายเรา กับแฟนเรา พยายามที่จะถามที่อยู่จากเพื่อนเรา ตอนเนี้ย เราอะอยากให้สังคมอะช่วยเราหน่อย เราคนเดียวไม่สามารถจะหยุดแม่เราได้เว้ย แม่ใส่ร้ายเราให้ผู้ชายคนนั้นฟัง ให้แม่ของผู้ชายคนนั้นฟัง ว่าเราอะเป็นคนคุยกับผู้ชายคนนี้เองตั้งแต่แรก แม่เขาอะแม่ของเราอะเพิ่งมาคุยเอาช่วงหลัง เพราะว่าบอกว่าเราอะทะเลาะกับคนนั้นบ่อย แล้วเราก็ดันไปติดพันผู้ชายใหม่ ซึ่งคือแฟนคนปัจจุบันของเราเนี่ย บอกเราแบบนี้ เอ้ยบอกผู้ชายคนนั้นแบบนี้โกหกเขาไป บอกว่าเราอะไปติดพันผู้ชายคนใหม่ แล้วก็ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเลยทิ้งบ้านทิ้งงานทิ้งรถทิ้งแม่ทิ้งมือถือ แม่ก็เลยไปเอามือถือเราอะ ไปคุยกับผู้ชายคนนั้นเพื่ออยากจะรักษาความสัมพันธ์ของเรากับเขาไว้เผื่อว่าวันหนึ่งเราจะเปลี่ยนใจกลับมาหาเขา แล้วก็บอกว่าแม่รับผิดเองลูกแม่มันไม่ดี ทุกคนเราไม่ได้เป็นคนทำเราไม่ได้เป็นคนคุยกับเขาตั้งแต่แรกจะมารับผิดอะไรแทนเรา เราไปติดผู้ชายใหม่อะไรแฟนคนนี้เราคบมาตั้งนานแล้ว เราคบมาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเริ่มคุยกันอะซึ่งเราจะคบตอนไหนมันก็แล้วมันก็ไม่เกี่ยวถูกไหม แต่ประเด็นมันคือว่าเราไม่เคยคบกับเขาไงเราไม่ได้มีใครมาก่อนมาหลังเรามีแฟนเราคนเดียว เราไม่เข้าใจว่าแม่ทำแบบนั้นทำไมแล้วมือถือที่บอกว่าเอามือถือเราไปคุยต่อเราไม่เคยให้มือถือแม่เรานะ เรามีมือถือเครื่องเดียวคือเครื่องที่อัดอยู่เนี่ยนอกนั้นเป็นของแม่หมดเลย4เครื่องที่แม่ถือ เป็นของแม่หมดเลยโอเคมันมีซิมที่เป็นชื่อเราเพราะเราเป็นคนพาเขาอะไปซื้อมือถือ และเปิดซิม ใช้เป็นชื่อเราเพราะเขาบอกว่าชื่อเขามันเปิดไม่ได้มันมียอดค้างเราก็เลยเปิด แล้วก็ซื้อพร้อมโทรศัพท์ให้เขาไป เขาบอกว่าเราอะเป็นคน สมัคร ทุกอย่างให้เขา เป็นคนให้เขาใช้รูป ทำไมวันนี้มามีปัญหา เราไม่เคยยินยอมให้เขาใช้รูปนะ เพราะทุกครั้งที่เขาใช้เขาจะพูดว่าเอาไว้ติดต่อเรื่องงานเอาไว้คุยเรื่องงานเอาไว้ติดต่อลูกค้ามันคุยง่ายมันเข้าใจง่ายมันตกลงง่ายลูกค้าโอเค แรกๆเราโอเคนะ เพราะเรารู้สึกว่ามันก็เป็นการช่วยที่บ้านเนาะช่วยให้แม่ได้งาน แต่หลังๆเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ จนมาเหตุการณ์เนี้ยที่ทำให้เรารู้สึกว่าแม่งโคตรจะไม่ปลอดภัยกับชีวิตกูและกูต้องทำอะไรสักอย่าง อยากให้สังคมมันแม่งช่วย กูตัดสินหน่อย แม่กูเอาไม่อยู่แล้วแม่กูหยุดแม่กูไม่อยู่แล้ว แม่กูหนักมากแล้วสร้างสตอรี่โกหกทุกอย่าง สร้างสถานการณ์ทุกอย่าง โกหกทุกคน แล้วเขาทำเหมือนเรื่องที่เขาโกหกมันเป็นเรื่องจริงที่เราทำเราคุยกับเขานะเว้ยเราเข้าไปคุยกับเขาอะ แต่เขาทำเหมือนทุกอย่าง ที่เขาโกหกมามันเป็นเรื่องจริงๆอะซึ่งแม่งไม่ใช่เรื่องจริงๆอะ เราแม่งโคตรเสียใจเลยที่แม่เราเป็นอย่างเงี้ย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ ที่เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย เรื่องแบบเนี้ยแม่งเกิดมานานหลายปีแล้วแต่เราแม่งแค่อดทนเพราะว่าแม่งมีความก้ำกึ่งระหว่างนี่คือแม่ กับนี่คืออะไร เราแม่งศรัทธาในตัวแม่เรามากเลยนะ แต่วันนี้แม่งไม่เหลือแหละ เพราะเขาไม่คิดจะปกป้องเราเลยด้วยซ้ำ เขารู้นะว่าผู้ชายคนนั้นโมโหมากอะและกำลังขู่จะฆ่าเราอะ แต่แม่เราเฉย แม่เราไม่ทำอะไรเลย เราแม่ง ไม่รู้ว่าจะเรียกคนคนนี้ว่าแม่ได้อีกไหม วันนี้เราไม่เหลือความ ศรัทธาในตัวแม่เราอีกแหละ แล้วเราจะบอกทุกคนผ่านช่องทางนี้แหละ ว่าใครก็ตามนะที่เห็นหน้าเราอะไปคุยกับเขาหรือไปคุยกับคุณน่ะ นั่นไม่ใช่เรานั่นแม่เรา เรามีแฟนอยู่คนเดียว เราคุยอยู่คนเดียวตอนนี้เราคบอยู่คนเดียวแล้วเราก็อยู่ด้วยกันด้วยอยู่กันมานานแล้วด้วย ถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วเห็นหน้าเราไปคุยนั่นไม่ใช่เราจำไว้เลยทุกช่องทาง และถามเพื่อนเราได้นะ แฟนเราคนนี้เราคบมานานมากแล้วแล้วเราเปิดตัวด้วย เราอยู่กันมานานมากแล้ว ไม่มีใคร1 2 3ทั้งนั้นเรามีอยู่คนเดียว ฝากทุกคนนะถ้าเห็นคลิปนี้นะ แชร์ให้เราหน่อย ดันให้เราที เสียงเราแม่งดังไม่พอหรอกคนเดียวที่จะหยุดแม่เราอะ เราพยายามมามากแล้วเว้ยเราพยายามจะหยุดเขามามากแล้ว แต่มันหยุดเขาไม่ได้เลยเขาไม่หยุด เราขอร้องช่วยเราหน่อย เราไม่ไหวจริงๆเรารู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยเรากลัว เราไม่กล้าออกไปใช้ชีวิต เพราะเราไม่รู้เลยว่าวันไหน ที่ถ้าเกิดว่าเราพลาดเจอคนนั้นขึ้นมา เขาจะทำอะไรเรา มีเพื่อนเรา หลายคนที่สามารถยืนยันความสัมพันธ์และตัวตนของเราได้ มีเพื่อนหลายคนที่เราเคยเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนเราฟัง เขาสามารถยืนยันได้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดเราไม่ได้แต่งเรื่อง เรามีหลักฐานทุกอย่าง มีคลิป มีคลิปเสียง มีภาพเคลื่อนไหวมีหมด คำพูดข้อความที่แม่เราทำเรามีหมด ผู้ชายคนนั้นคนนี้ เรามีหมด ใครคุยกับแม่เราบ้าง เรารู้หมด แต่แม่เราไม่หยุด เราเคยขอให้เขาหยุดหลายครั้งแหละ แต่เขาไม่หยุด เราเตือนเขามาเยอะมากมาบ่อยมาก จนเรารู้สึกว่าการพูดดีๆ ไม่ได้ช่วยอะไร ถ้าวันนี้นะ ความเป็นแม่เป็นลูกมันจะจบกันลงนะ ให้มันจบเลย เราไม่มีก็ได้เว้ยแม่แบบนี้ เขาไม่เคยปกป้องเราเลย แม่งโคตรสวนทางกับสิ่งที่เขาพูดว่าเขารักเรา มันเจ็บปวดนะเว้ย แต่นั่นแหละ ทุกอย่างเรามีหลักฐาน เราไม่ได้พูดลอยๆ เราเก็บหมด แต่แม่เราบอกว่าแม่เราไม่กลัวนะ เพราะเขาเชื่อว่าคนเป็นบุพการีอะยังไงก็ต้องชนะลูก และเราก็จะทำมาหากินไม่ขึ้น จะมีชีวิตที่ตกต่ำ จะไม่พบเจอความสุข เนี่ยคือสิ่งที่แม่พูดกับเรา เพราะว่าเราไปทำให้เขาผิดหวัง เราไปทำให้เขาเสียใจ แต่เขาไม่เคยคิดถึงใจเราเลย ฝากทุกคนอีกที ช่วยเราหน่อย เราไม่ไหวแล้ว